สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ได้ยินไหมฮะ
อย่าลืมปัดแฮชแท็กนะ
เดี๋ยววันนี้เขาจะเปิดจอตรงนี้ให้ดูเลยนะ
ใช่ ดูด้วยกันตรงนี้เลยถึง3 ทุ่มครึ่งเพราะว่าตอนนี้ฝนตกมันออกไปไม่ได้อยู่ดี ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องมานั่งดูด้วยกันนะครับทุกคนฮัลโหล
จริงเหรอ
ไม่จริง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 ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
พูดเล่นครับพูดเล่น
มันไม่ร้อนออกไป อ๋อล้อเล่นล้อเล่นจะได้นั่งกันใหญ่ๆไง ใช่ไหมถ้าสมมติตรงนี้
อ่ะ
ไม่เป็นไรแต่เราถ่ายมุมนี้มันจะดูเยอะหน่อย
เออ
โอเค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 
ทำได้แบบทุบเสา
รูปเสามันจะไปทั้งตึกมันจะไปทั้งตึกมันจะไปทั้งตึก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะได้มีตึกอยู่ อันนี้ปกติเวลาคุยเขาจะคุยอะไรกันนะ อ๋อติดตามใครรอดูบ้างใครรอดูรอดูด้วยนะเพราะว่ามันเป็นแบบซีรีส์ที่ฉันว่ามันตลก
อ๋อ
รอดูปูนพูดมา
ขอบคุณครับแม่แม่ทั้งหลาย ฝากฟัง trailer นะครับผม ได้ที่มาครับได้ที่มา ก็ คนข้างหลังได้ยินไหมครับ ผมไม่ได้ยินเลยครับขออีกทีได้ไหมครับ ครับ
ใจเย็นใจเย็นนี่ปูนนี่ปูนนี่ปูนน้องปูนน้องปูนนะฮะโอเค
ให้พี่ฝั่งนี้
พูดได้ นี่ เอ็นดูน้องๆเลยสิ โอเค พี่พลอยเดี๋ยวให้พี่พลอยพูดสิ นี่ปกติไม่พูดเลยนะ <laughs> จริงใจด้วยจริงใจฮัลโหล จริงใจด้วยนิดนึง โอเคก็เดี๋ยวนี่เหลือเวลากี่นาทีอ่ะ
มีให้น้อง
กระปุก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 พูดแบบเสียงกระปุกโชคดีอ่ะพูดให้เขาฟังหน่อย ลองดูลองดู
สวัสดีค่ะ ทำไมเราโชคดีจังนะได้มาเจอทุกคนด้วย
เลิศ โคตรเลิศ เลิศมาโดยตลอด
อืม
มีใครดู trailer เราบ้างครับผม ใครบ้างนะครับขออีกทีได้ไหมผมไม่ได้ยินนะ
เออ
ขอมือสูงๆเลยไม่ต้องอายไม่ต้องอายชอบกันไหมครับชอบกันไหมครับ
แต่ไม่ชอบมึงอ่ะ
เออ
โอ้โห เอาไมค์ไปเลย
เราเล่นเราเล่น เพลงฝึกรัก
รอดู
ฟังเต็มๆกันหรือยัง เขายังไม่ปล่อยใช่ป่ะ
ก็เดี๋ยวซีรีส์จบก็ฟังเพลงเต็มได้เลยวันนี้
เอาเรื่อง ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาลอง
เขาพูดแล้วนะจำด้วยนะทุกคนจำนะ
ชื่อเพลงว่าฝึกรัก
ขอโทษนะครับ
อาปูนมา
ครับผม
entertain หน่อยปูนกำลังปั้นครับวันนี้อยากแบบปั้นให้เป็นพิธีกรหน่อย
ได้เลยครับได้ครับโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับกดดันนะเนี่ยแบบว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าจะปั้นนะครับก็
เอาลองดูลองดูลองดู ลองดู
ทุกคนมาไกลไหมครับ โอ้ครับผมก็มาไกลครับ
ผมว่าไม่ค่อย work แล้วว่ะ
เฮ้ย
ผมค่อยๆเป็นต่อดีกว่าวะ
เฮ้ย
ลองดูลองดูป่ะ
ได้ครับ ได้ครับผม
นี่เหรอ
ผมสังเกตว่าของป้ายไฟพวกคุณเป็นสีรุ้งด้วยใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วเรามันแบบ Pride Month ไง
มันขยับได้ด้วยอ่ะ
คือเราเปลี่ยนทุกเดือนนะเดือนนี้ Pride Month ก็เลยใช้สี ปกติก็ถ้าสมมติเดือนหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นสมมติเดือนหน้ามีวันอะไร
วัน
กรกฎาไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นสิงหามันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเป็นวันแม่
อ๋อสีม่วงวันแม่
ลงนั้น สีม่วงมันเป็นวันเสาร์
ครับ ใช่
สมมติถ้าวันแม่เกิดวันเสาร์ก็จะเป็นสีม่วง
ใช่มันก็บิดได้มันก็เทสีเหลืองมันก็บิดได้ใช่ไหมใช่
ใช่ ใช่แต่จริงมันทำได้หลายสีบูมมันไม่ได้มีแค่สีนี้อย่างเดียว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ไม่ครับผมก็ใครที่ถ่ายเมื่อกี้ก็ตัดออกผมก็ควรตัดออกนะครับ
ชิบหายแล้วอะ จะมีงานต่อไหม อาการมีอะไรจะพูดกับทุกคนเลยครับเตรียมมาพูดเยอะเลย
เอาให้ทุกคนถามดีกว่าเพราะเราก็พูดกันไปเยอะแล้วให้เขาถามพวกเราดีกว่าอยากคุยกับเขา
อยากเห็นอะไรในซีรีส์บ้าง
เออ
ใช่ครับ Q&A ครับ Q&A ดีกว่า อ๋อเห็นแล้วครับตอนนี้เห็นแล้วครับอยากให้ไปดูทุกคนในซีรีส์มากกว่าครับ
ไม่แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้คือสนุกมากจริงๆแบบเบื้องหลังพวกเราก็สนิทกันจริงๆนอกจากนี้ก็ยังมีซีอีกถ้าวันนี้ซีมาก็คงแบบสนุกมากๆเลยนะครับก็อยากให้ดูด้วยมีพี่ปอมแปมด้วยแล้วก็ฉากที่ระหว่างไบรอันกับพี่ปอมแปมคือพี่ใบหม่อนในเรื่องเนี่ยเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ตลกทุกครั้งเลยเพราะว่าพี่แปมเนี่ยเล่น แต่ละครั้งไม่เหมือนกันเลยไม่ซ้ำกันเลยทุกคนมันก็ต้องเซตระบบตัวเองให้ดีที่จะคอยแบบทำยังไงก็ได้ให้คล้อยตามเขาให้ได้มากที่สุดเลย
ไม่ซ้ำกันเลย
ใช่ใช่
จริงๆอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของน้องปูนกับ GMMTV ด้วยครับผมก็
เออ
แบบว่าตอนแรกกดดันมากว่าพี่ๆเขาชิลครับผมเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบฝากติดตามนะครับเรื่องนี้ตั้งใจมากๆแล้วก็ สนุกมากๆครับผม
เฮ้ยวิวเขาบอกว่ารักนะน้องพายน้องพายมีอะไรจะพูดกับพี่ๆเขาบ้างเร็ว น้องพาย
ไป
เฮ้ยแฟนคลับเยอะนะเอาดี
เปิดใจด้วยครับเปิดใจ
ๆตรงนั้นแฟนคลับวิวหมดเลยใช่ไหมครับตรงนั้น หนึ่งสองโอ้ยวิว หย่อมนึงอ่ะตรงเนี้ย เนี่ยเต็มมือเงี้ยใหญ่เลย ตรงไหนด้วย อ๋อตรงนี้ด้วยโอ้โหนี่ด้วยนี่ วิวหน้าสุดนี้
เอาจริงๆ
นี่
ตอนแรกไม่รู้หรือเปล่าว่านี่เป็นนาวิว
อ๋อ
เออ
ขอได้ไหมเขาบอกขอได้ไหม
เนี่ย
ขอแบบมีอะไรอีกครับมีอะไรเตรียมอะไรไหมอีก น้องวิวไม่เสียใจเลยสักวันแต่เสียเงินทุกคนให้เป็นเงินเลยครับ อันนี้อยากให้ทุกคน ไม่อายมีอีกยังมีอีกวิว ยังมีอีกทีมที่พายลูกฉันเป็นคนดีนะฮะ วันหลังถ้ารักลูกตัวเองโปรดเขียนมาแบบนี้นะฮะโปรดเขียนมาแบบนี้นะฮะมีอะไรอีก
ตั้งแต่จบที่13.5มาพี่หาวิวทุกงานเลยค่ะ
จริงเหรอ ทุกงานเลยครับของผมก็มีทุกงานเหมือนกันนะ เราทิ้งไม่ได้เลยนะทิ้งไม่ได้เลยทิ้งไม่ได้เลยจริงๆแต่อย่าทิ้งน้องนะครับอย่าทิ้งน้องมีอีกอะไรอีก
ไปอีกครับ
น้องวิวชอบให้เรียกว่าอะไรคะ
ให้วิวเลือก
วิว ระหว่างที่รักกับไมค์
ว่าภาษาอังกฤษไม่ถนัด
มีอีกไหมมีอีกไหม เนี่ยครับ ว่างงานค่ะรับหนูได้ไหมคะได้เดี๋ยวพี่เจนจะฝึกให้โหดเลย เอาจริง character พี่เจนอ่ะผมว่าน่าจะเป็น character ที่ดุแบบ ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่เหมือนแบบเอาแต่ใจ พอสมควรเลยก็ เหมือนตัวเองเหมือนกันเนาะ คล้ายๆคล้าย
เขาไม่ค่อยดุ
ใช่ ผมอาจจะดุกับคนอื่น แต่ผมไม่น่าดุกับเขาเพราะว่าผมสู้เขาไม่ไหว เพราะว่าเขาแบบดุมาผมก็นิ่งเหมือนกันทำอะไรไม่ถูก
อากาศมันร้อนเทอมนี้อ้อมมา
ไอ้มันมีอันนั้นขึ้นมาปิดก่อนดิ
มีอะไรไหม
อากาศมันร้อน
รอเธอมาอ้อนอยู่นะ
มีใครเตรียมอะไรมาเล่นอีกไหมครับ ไหน วันนั้นจะเล่นกับคุณแล้วลืมคุณเนี้ย ลืมเอามา โอ้ มาใครจะสู้อันนี้ไหมฮะเปิด MV เจอแต่ลิซ่าแต่เปิดใจมาเจอแต่น้องไรอัน มีอีกไหมฮะฝั่งไหนอยากเข้ารอบอีกไหมฮะ มีไหมฝั่งนี้รู้สึกอะไรบ้างไหมรู้สึกเงียบมากเลยเงียบจริงๆอะไรนะ อ๋อโอเค กี่ไลค์กี่เมนต์กี่แชร์ถึงจะจีบพี่เจนติดอ๋อ เรื่องเยอะเหรอครับ เออมันง่ายใจมันง่าย อย่าไปแบบว่ามีกำแพงเยอะเลยแก่แล้ว อายุ33แล้ว เดี๋ยว ตัดผมแล้วดีไหม อ้าวแต่ว่าในเรื่องมันผมยาวนะ อ่ะผมยาวรอกว่าอีก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราได้หลายบุคลิกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เออ
ตัวฉันเองเหรอฉันชอบผมสั้นมากกว่าเพราะว่า เราชอบไลอ้อนไหมอีก ในเรื่องคือชอบอยู่แล้ว
แต่ผมชอบ
โอ้โหอันนี้ อะไรนะ ไอ้การบอกว่าชอบฉันผมสั้นจ้ะ เขาบอกว่าฉันตัดผมมาแล้วเลย เขาไปบอกเขาแบบตอนนั้นเขากลับมาจากเกาหลีใช่ไหมแล้วฉันก็ไปตัดผมมาแล้วพอมาเจอกันวันแรกเขาบอกไปตัดผมสั้น เลย ไปหาคำก่อนหน้าคำว่าเลยเอาเอง ว่าเขาพูดคำว่าอะไร
เอออะไรนะครับพูดจริงแต่ว่าเป็นคนที่ชอบให้แบบมีตัดผมสั้นอยู่แล้ว
เออ ใช่ไหม
มันเออนั่นแหละ
มันจะได้ดูแบบไม่รุงรังเพราะปกติอะเป็นคนผมเยอะใช่ไหมแล้วพอแบบผมยาวมันจะดูแบบโอ้โหฤาษีท่านหนึ่งอ่ะเอออารมณ์นั้นก็เลยแบบตัดผมสั้นดีกว่า แฟนคลับวิวมีตรงไหนอีกไหมฮะมีตรงไหนอีก นี่เหรอ ทำไมอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ เอลินที่ในเรื่องที่ต้องใส่หมวก อ๋อก็เลยเอลินก็คือเอเลี่ยน นั่นเองนะฮะ
ครับ ยังนะ
ก็คนรู้นะครับพี่กัน
การทีถ้าเรา
20
เด็ก ไอ้คุณมันชั่วเนอะเห็นไหมเห็นไหมฉันคัดถูกคนไหมล่ะ
โอ้ คือผมอ่ะผมได้เลยก็ได้หมดแต่พี่เขาทั้งนั้นแหละครับเออ
กูแหละกูเลยอะไรที่ไม่ดีก็กู
พี่ อ่ะ
อะไรที่ดีก็คนอื่น
จะโยน ส่งจะโยนอะไรก็บางทีน้องก็ไม่รู้ก็แบบว่าเออไปรู้ในหน้างานตอนไลฟ์เอาอะไรอย่างเงี้
ใช่มันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องมีบ้าง
ยใช่ มีมันทำให้เราปรับตัวได้
วิธีการทำงานแบบนี้มันคือเราจะได้แก้ไขปัญหาได้ไงถูกไหมล่ะ
อ่า ใช่
พี่พลอยมีอะไรจะพูดนะ
ใช่เออเราไม่ค่อยได้พูดเลยอ่ะ
เรื่องนี้มันน่าดูยังไง
อ่าน่าดูยังไงครับน่าดูยังไง
น่าดูยังไง อะไรอีกอะไรอีก
ก็มีวิวมีพี่
เนี่ย
ครับ ฟังน้องก่อนฟังน้องก่อน
คนไหนครับคนไหนเรียกปูน
ใครเรียกผมครับ
อ๋อ ว่ายังไงนะอยากคุยอะไรกับปูนตะโกนมาเลย
ตะโกนมาเลยครับผมฟังอยู่ครับ
ว่าเขาขอความช่วยเหลือคุณต้องไปถามเขา
ผมต้องแหวกตรงกลางไปอย่างนี้เหรอ ครับขอบคุณครับน้องปีครับฝากปั่นเทรนด้วยนะครับเทรนแฮชแท็กครับ
ไหนตรงไหน
ขอบคุณครับมาหมี ขอบคุณครับโอเคโอเคโอเค
อ๋อ
ตอนนี้ หล่อทั้งคู่
อะไรหลอนมากนะหลอนมากอะไรนะหลอนมาก โอเค
หล่อทั้งคู่ได้ไหมหล่อทั้งคู่ได้ไหม Yes, a little bit for the
แฟนค่ะ
international fans. Okay, we love you guys. We can come to star, so please stay tuned for more information at GMMTV and please support
พี่ไดโอ พี่ไดโอ
the train. ครับ
พี่ไดโอ
พี่เอสวัสดีครับ
พี่ไดโอ
มาช่วยไหมพี่เอ
มาไหมเอาไปไปเอาหนี
ไปแล้ว โอเคนะครับก็ please support hashtag เลยนะครับพี่ครับ
Trainee
Series
The Trainee Series EP
Series EP
1 Yes yes yes
Yes Yes, thank you.
อย่าลืมนะ นี่เขาเริ่ม train กันยัง2 ทุ่มยัง
เฮ้ย
เอาแล้วยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยยังไปปั่นแท็กมันได้แล้วตอนนี้ จะครึ่งแล้วอีก งั้นขออีก5 นาทีตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวไป
ได้ครับ
ถ่ายรูปโอเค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  ครับพี่ อ่ะ ครับผม อะไรนะ เต้นในเพลงใช่ไหมมันจะมีจังหวะอย่างนี้
พี่ผมไม่เคยเต้นท่าตลก
ยังไงนะ เล่นยังไงวะ เพลงอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าให้แบบมีเต้นแบบ
ฉันอาจจะปกติหรือเปล่าพวกเธอตลกกันเองหรือเปล่า แต่ว่าในเพลงในซีรีส์เรื่องนี้ในเพลงของที่การร้องเนี่ยมันจะมีท่าเต้นด้วยมันจะเริ่มจากแบบท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นตืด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  จำไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ
เต้นไปแล้วป่ะ
เต้นไปแล้วเต้นไปแล้วตอนเราไปแฟนมีตที่เกาหลี
ใช่ทำหูรูดอ่ะ
ไม่ใช่
หูรูดหูรูดไม่ใช่หูรู โทษทีโทษทีโอเคโอเค เออใช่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 ไม่งั้นมันก็เฉยเฉยมันจะไม่ตลกอะดิต้องเอาให้ตลกหน่อยอ๋อแต่ตลกนี้ไม่ดีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตลกใช่ไหมครับ ครับผมจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว ถือว่าผมขอโทษแล้วกันนะ เฮ้ยแต่ว่านี่ inter fan ของปูนหมดเลยปะเนี่ยใช่ป่ะ เอาเหรอปูนอันนี้มาจากประเทศไหนครับ มาเลเซีย คนไทย โอเค คนไทยอันไหนคนไทยบ้าง ก็คนไทยเยอะเลยนะครับ ทำอะไรนะครับ
เล่นฉากใต้ร่มให้ดูหน่อยได้ไหม
อ๋อ คือสมมติผมต้องมีถืออะไรสักอย่างหนึ่ง ถือปุ๊บผมมีถือกล่อง ถือแล้วแบบเฮ้ยคนเข้ามาปุ๊บแล้วก็กระดิ่ง อย่างนี้ เอาจริงนะเหนื่อยแล้วนะ โอเคเฮ้ยถ่ายรูปกันดีกว่า พี่ออฟขอเป็นมัมมี่ได้ไหมอ่ะถ้าเธอไหวก็มาเลย เธอไหวใช่ไหมลูกเธอดุนะ อะไรนะ ใส่แพมเพิร์สอะไรนะ เตะมัมมี่ไหมไม่ค่อยไม่ค่อยครับไม่ค่อยลงไม้ลงมือเท่าไหร่
ครับ
ซีชิไม่ซีไม่มาซีเศร้าเลย ได้เลยโอเค เรื่องนี้ชิลมากเรื่องนี้สนุกมากแล้วก็เหมือนแบบเป็นการทำงานที่รู้สึกว่าเราทำงานกันสบายคือเรานัดกอง7 โมงเสร็จ2 ทุ่มซึ่งปกติกองเราเนี่ยมันจะเป็น6 โมงถึง4 ทุ่มใช่ไหมอันนี้ประหยัดเวลานอนไป3-4 ชั่วโมงไปเลยซึ่งถือว่า แม่งพร้อมจะตื่นมาอีกวันนึงเพื่อไปกองเลยแบบไปเจอเพื่อน อะไรนะ แต่ตอนนั้นฟิล์มจะตายห่าเอามันหนักเกินมันหนักจริงๆ เออมันแบบมันเหมือนมาเจอเพื่อนมาเจออะไรครับผม ตำแหน่งหัวใจ ครับ ว่างครับทำไมหรอ ขอเลยเหรอลูกตายแล้วแต่ว่ามี4 ห้องไปห้องนึงก่อนได้ไหมแบ่ง อุ๊บ ไม่ได้จริงๆแม่ มาถ่ายรูปกันดีกว่า ถ่ายตรงไหนเอ่ยตรงกลางเหรอ ได้ไหมหมดเนาะ หรือว่าตรงนี้ไหม เบียดเบียดไหมเบียดเบียดในนี้ไหม ไม่เคยเห็นถ่ายซีรีส์แบบนี้เลยเหมือนกันเนาะ มันเหมือนแบบนั่งรถไฟนั่งรถไฟ อ่ะคุณนั่งลงไปเลย โอเค ได้ไหมครับผมพวกผมดูกลมกลืนไหมได้นะโอเค วิดีโอครับทุกคนวิดีโอ โอเค เก่งมากเก่งมากเก่งมาก นี่ค่ะสวัสดีค่ะ มาเลยมาเลยลูก จริงเหรอ ได้ไหมครับมีช็อตไหนอีกไหมหรือว่าได้แล้วได้แล้วเนาะโอเค ไปทุกคนไปดูซีรีส์ของเราดีกว่าอยากดูแล้ว
ได้เลยครับผมได้
ครับผม ไปแล้วนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาดูนะ อยากได้รูปคู่เหรอ อ่ะ ไม่ใช่เมืองปูน
ชอบแกล้งปูนครับทุกคน
แซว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 ครับ
ขอบคุณนะครับ ติดแฮชแท็กด้วยนะ EP แรก
Thank you. ฮะ แป๊บนึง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  โอเค one two three yeah โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับสวัสดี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 ครับ Have a good night and watch the series.